ครับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้รักสามัคคีทำความดีเพื่อแผ่นดิน
จิกกี้หน่อยนะวันนี้
สุขสากล
Hard Coffee นี้กดแป้ง เป็นสาวแก้มแดงเดี๋ยวนี้ก็แต่งทรงฮาอุ้ยเดี๋ยวร้องเพลงเขาจะโดนลิขสิทธิ์
ครับ
สวัสดีวันเสาร์นะคะสวัสดีวันเสาร์ที่8ใช่ไหมเนาะ
ก็ยังอยู่ในช่วงหน้า
ใช่ไหมเนาะใช่ไหมเนาะ
ใช่ครับเพราะว่า
ใช่ไหมเนาะใช่ไหมเนาะหลงวันหลงคืนไม่เคยเกินนะ
หลายคนคิดว่า
เดี๋ยวก่อนนะ
ฝนมันก็หายไปช่วงๆแล้วก็มาเป็นช่วงๆนะ
ครับ
เขาร่วมอะไรอ่ะ
เริ่มเข้าสู่หน้าฝนเท่านั้นเอง
เสร็จแล้วเขาร่วมอะไรหรือ
ครับแต่หน้าฝนเต็มๆเลยก็คือช่วงเข้าพรรษา
อะไรว่า
พรรษานี่แปลว่าฝน
คุณได้รับคำเชิญให้เข้าร่วม
ครับ
จุด
นู่นแหละครับออก
1.72
ก็จะได้ลาฝน
โปรดแตะลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าร่วม Open Chat นี้
นะครับแต่ว่าเรื่องของฤดู
อะอย่างนอ
หน้าแต่ละหน้าเนี่ยนะครับทุกวันนี้มันก็ไม่ค่อยแน่นอน ในบางปี
ไม่ว่างเลย
ช่วงเมษา
แต่จะไปร่วมกับใครได้ชาตินี้
ฝนตกหน้าหนาวก็
เพราะว่า เอา
ในช่วงเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาหน้าหนาวกลับร้อนก็มี
อะไร เข้าร่วมด้วยหน้าโปรไฟล์ใหม่
นะครับมันมีหลายสิ่งหลายอย่าง
เกี่ยวอะไรอ่ะ
ผมบอกว่าโลกนี้ก็อยู่ภายใต้คำว่า
ระเบิดรายได้
ครับ
มันแน่นอนอยู่แล้วนะคะ
เวลา เข้าสู่ช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ยนะครับหลายคนก็ภาวนาบอกอยากจะให้หนาวนานๆนะ
นี่
ครับ เพราะว่า
แสดงว่าเราก็ชอบเย็นๆนะ
เราไม่ค่อยหนาว
เราร้อนจะเป็นส่วนใหญ่
ใช่
มันคืออะไรเต็มไปหมดเลย
เคยกับเรื่องใดๆนานๆก็อยากจะเปลี่ยนบ้างเหมือนกันที่ชาวต่างชาติเขาอยู่กับความหนาวความเย็นมาหลายเดือนเหลือเกินเนี่ยนะฮะก็อยากจะไปสัมผัสอากาศที่มันอุ่น
อะไรงง
แล้วผิวขาวๆเหลือเกินเนี่ยก็อยากจะได้ผิวสีแทน
เพื่ออะไรเนี่ยเพื่อระเบิด
นี่ก็เป็น
โอ้
เรื่องของการ
ไม่ว่างหรอก
อะไรล่ะ
ตีหรือจะว่างไปไหนกับใคร
นะครับทุกอย่างทุกคนจริงๆแล้วเราไม่อยากมันก็เปลี่ยนแปลงไป
<laughs> ยังบ่ว่างเลย
นะฮะก็ฝรั่งเขาก็อยากจะให้เป็นผิวสีแทนนะ
ครับ
เขาก็คงจะขาวกันครับโดยเผ่าพันธุ์ของเขาเนี่ยนะครับ
มันมีแต่งานมีแต่คำเชิญนะท่านผู้ฟังเอ้ยท่านผู้ชม
เข้มๆ
แต่ติไม่ค่อยว่างไง
แต่คนไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็เราเข้มมาอยู่แล้วเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่
แล้วก็
ผิวดำแดง
งานรัดตัวนะ
อยากจะขาวๆบ้างนะครับ
ไว้นี่ก่อนนะ
ครับ
นี่งานกองเต็มเลยนะ
ความหนาวอะไรต่างๆสำหรับคุณสุภาพสตรีเนี่ยนะเยอะแยะมากมายนะ
ครับ
มีทั้งทาทั้ง
เวลาอยู่ประมาณ
นะครับ
26 นาที
ถ้า ตื่นมาก็อยากจะขาว
อาจจะเป็น
เพิ่มโงเ่เฮงเพิ่มสง่าราศี นะฮะก็ว่ากันไปนะ
ใครหนอดีดซึ้งให้กับเจ้าหงสา
เสี่ยงหรืออาจจะไม่ค่อย
จริงหนอ วันนี้ฟังเพลงเลยรู้ไหม
แพ้นี่ก็เอาเรื่องเหมือนกัน นะครับ จาก กะว่าจะหล่อกะว่าจะสวยสักหน่อยกลายเป็นว่ามีผลข้างเคียงมากมายนะครับก็ต้อง ศึกษาหาข้อมูลด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้นะครับเป็นวันที่ หลายท่านก็ได้หยุดพักผ่อนอยู่กับบ้านนะบางท่านก็อาจจะออกมาทำธุระปะปังพา ครอบครัวไปเที่ยวไปพักผ่อนเดินทาง
ทำอยู่ทุกวัน
บางช่วงบางตอน
นั่งร้านเดิมๆเก่าๆ
ด่าน
เกิดมาจนไม่ใช่คนมีเหลือใช้ สู้เข้าไปไม่เท่าไรหรอกนะ อย่ามัวรอกับโชคชะตา มีตีนมีขาเพิ่นสิพาเฮาไป แจ้งจางปางเป็นจับกังระดับชาติ ขาดประกันชีวิตและทรัพย์สิน ขึ้นเกาะงานยังกะขี่เรือบิน อยู่ห่างจากดินห้อยโหนโยนตัว ทำอยู่ทุกวัน
นั่งร้านเดิมๆเก่าๆกินกินอยู่ทุกคราวอาหารเดิมๆเก่าๆ
ตื่นเช้าก่อนดวงตะวัน
ถ้าตื่นสาย
ก็คือหดกัน คนฟ้าบ่หวัน
ยังแต่บ่มีแรง
หากแรงดีมันก็มีคนยกย่อง ใส่สร้อยทองปากท้องอิ่มสบาย เกิดเป็นคนในยุคค้าขายเจ็บป่วยวันไหนหายใจ
สิ้นลม เป็นควรแอบมอง ในลีลา
หากแรงดีมันก็มีคนยกย่อง ใส่สร้อยทองปากท้องอิ่มสบาย เกิดเป็นคนในยุคค้าขาย
ไม่มีถังขยะเลย
เจ็บป่วยวันไหนหายใจ
หายใจสิ้นลม
ทำอยู่ทุกวัน
ชื่ออะไรเนี่ย
นั่งร้านเดิมๆเก่าๆกินกินอยู่ทุกคราวอาหารเดิมๆเก่าๆตื่นเช้าก่อนดวงตะวัน ถ้าตื่นสายก็มีอดกัน
ตื่นสายก็พูด
ฝนฟ้าบ่หวันยันแต่บ่มีแรง ทำอยู่ทุกวัน นั่งร้านเดิมๆเก่าๆกินกินอยู่ทุกคราวอาหารเดิมๆเก่าๆตื่นเช้าก่อนดวงตะวัน
ร้านเดิมๆเก่าๆ
ถ้าตื่นสายก็มีอดกัน ฝนฟ้าบ่หวันยันแต่บ่มีแร
ไม่มีถุง
ง
นักเรียนนักศึกษาที่มีอายุ 15-24 ปีเนี่ยนะฮะ
นี่เด็กคือเพลงที่จะเปิดแล้วก็เพลงนี้
ประกวด
ติดมาในสไตล์นี้นะ
คลิปวิดีโอ 15 วินาที ถึง 1 นาทีกับ 30 วิเนี่ยนะฮะ